ดูนิดนึงนะครับ มันนี่เหลืออะไรก็ไม่รู้นะ
นี่ใส่อันนี้นี
ว้า cutscene มาแล่้ว
ไม่ได
cutscene อะไรจะมีภารกิจอะไรบ้าง
้
ภารกิจเปล่า น่าจะภารกิจนะครับนู่นนี่ ไปไปเขาจะให้ไปตรงนู้นแน่นอน นั่นไงเราเห็นแล้ว โอ้โห ชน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 ไปไปตัวนี้ก่อนนะครับ อ๋อยอย่าบอกนะว่า
นี่คนนี้
เก็บเหรียญด้วยปลา
อันนี้สวยมากทุกคน
ตรงใส่
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ
เจ้า
อันนี้ก็สวย
ว่า
อันนี้กว่า
อย่าบอกนะว่า cutscene อีกแล้วนะครับ
หรืออันนี้
ว่าเนี่ย จะอะไรกัน โอเค ไม่มีตัวตุ่นแล้วที่ข้างใน เราให้ไปทางนั้นนะครับ cutscene เหรอ
สวย
อ๋อเปลี่ยนสีได้ไม่ได้ได้
มาเย่ๆกัน นะ
เปลี่ยนสีได้นะครับไม่ได้
นี่ คนสวยมาก
โอเคแน่ครับโอเค
สวย
ไปเล่นต่อดีกว่า
สวยที่ที่สุดในโลกเลย
เนี่ยก็นะเตียนะไปบนนั้นกัน
อ่าฮะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะไปที่พัก เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยเว้ยเว้ยตายยัน
อุ้ยโหดเกิน
อืมแล้วก็ให้ถ้ามัน มันล้มเนี่ยเราก็ กดที่ตัวขวาเนี่ยด้านล่างประเจนะครับ
เกม เกมออฟฟิเชียล
ทำไม
บอกว่า
เกม
มันเอาไม่
เกม
แต่ง
ได้น่า
อะไร
ตัวเหรอเธอ
จะตรงนี้นะ
ใช่
โอเค
เกมแต่งตัว
เหมือนมีคนสองคนมาแค่ ว้าวฟิวเออเอา
แต่งตัว
Mbak gemes kok gitu.
มาแล้วนะ ครับ อ๋ออันนี้คืออะไรนี่ขอรับ อย่าบอกนะว่าสตาร์ท
นี่อันนี้ก็สวยนะคะทุกคน
เฮ้ยภารกิจนะครับ ภารกิจชนชนกล่อง ไปเลยไปชน
เป็นกล่อง เป็นกล่อง
ไอ้
สอง
นี่นะครับไปชนกล่องนะครับโอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอเค
สามสามเก้า เจ็ดแปด
เสร็จภารกิจนี่
อุ้ยอันนี้สวยนะ
ย่าชนกล่องชนกล่อง
อันนี้สวยอันนี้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 
โอ้
อืมอันนี้เสร็จแล้ว
ตุ่ม
อันนี้
ตุ่ม
เนี่ย
อ๋ออันนี้ใส่รุ้งใช่ไหม
อืม
สวยอ่ะ
อาจจะมีเสียงแซงนะครับ มันให้เวลาทั้งหมดหนึ่งนาทีน่าจะหนึ่งนาทีจริง
อันนี้สวย
ก็ไม่ได้
เนี่ย
เพิ่งได้แค่เก้ากล่องโอ้โหนี่
อุ้ยน้องกวาง
เอากวางด้วย
คือบาเลีย
เออใช่
บายไปชนกองเลย
มันก็เท่เลยอ่ะ
บุ่มบุ่มเอาแปะแปะพุ่มโอ้โหไม่โดน
แล้วก็อะไร หมวกนี่
เออทางหลังโดน แหวไป
อุ้ยสวย
เราจะฝึกนะ
สวย
โอ้โหโอ้น่าจะไม่ทัน
Bakal
อ่ะ
lagi.
แหวปุ้ม
อันนี้สวย
เออ
ก็มี
เออหลายครั้งกันนะครับ
หมวกใส่แล้ว
เราจะพยายามสตาร์ทแล้วค่ะตอนนี้เออในนาทีจริงด้วย
มันจะ เพราะฉะนั้นเราก็รถใส่แล้ว นะคะ
แหว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีภารกิจ
อุ้ยทุกค น อุ๊ยออกไงวะ
เมื่อก่อนน่าจะมีมีนะ
อุ๊ย เราเล่นเกมดีกว่าทุกคน
อย่าไปเลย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 ปูมปูม
เล่นเกม ค่ะ ไม่
ปี๊บ
ไม่กด ไม่ไม่
ตอนนี้ได้สิบสองแล้วนะเร็วมากโอ้โห
นะครับ มีเพื่อนจะจะเล่นเกมด้วยนะครับด้วยนะครับไปเล่นเกมกัน
เอาไปชุบไปชุบไปชุบ
เนี่ยเนี่ยเล่นเกม
อุ้ย ข้างหลังนะครับข้างหลังข้างหลังข้างหลังแหว
นะ นี่
น
นี่คือนี่คือ
ปี๊บ
นักคุณจะไปเด็ก
ระดับเทพมาแล้ว
โคตรหา เราเขามีทั้งสองแล้ว
โอ้ ตกน้ำแดงแล้ว
เอาเล่นเกมอันนี้
เอามาโอ้จีด
นี่เข้าแล้ว
เลยที่นอน ตุ๊กเปีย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 ก
น่าจะเหลือมาเกม
จะโอเคครับ
เกม ถึงก็เลย
สำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไอตัว เกม
subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย